โบกร่องโบกรถเนาะส่วนบุคคลหรือว่าโบกรถท้ายท้ายทางนี่แหละเนาะอ่าถ้ามีรถดิสานไปบุญก็ไป,ไปถ้ามีรถผู้ใจดีฮับไปกับบุญก็ไปพี่น้องเลยล้วนได้เลยเป็นทรงเล็กกันเนาะแกเครื่องเต็มมาเ่ยข้าโบว์โมบายบอ้ mình chắn cũng học, nó gì đó, ôm băng con nó việt thế nào đấy, việt đây này, chạy đấy, ô, nó việt cũng có đấy, nó bay thật พี่น้องเลยเนาะเปิดภาพบรรยากาศตอนเ้สอยู่ที่ตลาดเซโปนพี่น้องเลยเนาะทางอวุนสารวัลพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดก่อนสีห้ารถห้าล่างขึ้นบ้านสะแล้วหรือว่าไปหาทางน้องแช่น,น้องซาลาพี่น้องเยเนาะอ่าสิวหาสื่อของฝ้าของต้อนก่อนพี่น้องกันคืออาหารการกินนี่แหละเนาะสี่หมูบอ่อหรือว่าเนื้อ เนาะเมื่อหายทางขบครัวเพิ่นพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลยเนาะเนาพี่น้องเลยกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันรดสุขุสุขคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญบถถุกทานนอนยินดีตอนหับเข้อสูงสองบาบุญซาระวันเมื่อคืนหนึ่งกะนอนหาเต็มตื่นอยู่พี่น้องเลยเนาะเต็มที่อยู่นอนตั้งแต่เก้าโมงตื่นมาหกโมงเสาร์พี่น้องหากินข่าวเรียบร้อย แต่ยังบมดได้กินยาอยู่พี่น้องเลยเนะาะหาจักหน่อยก่อนไปพี่นอ้องพาพี่พน้อ,นองเลาะตลาดเนี่ยแจกยังน่อยหาซื้ออาหารกระกระชีไปรัดรถเนะาะรถชิคอปติดรถไปนำ้ำค้นนี่แหละพี่น้องโอ้โหจะมีผู้ใดใจดีอคอยขึ้นไปนำ้ำบ่อพี่น้องเลยเนาะพอยจะลองรัดรถอยู่ถนนหนทางนี่แหละแต่ว่ามี ผนผ่านทงางบันดงก็จขอติดรถนำ้ำถ้าเพิ่นไปก็สิขอติดรถไปนำผลเป็น่นองเนาะไปโอเคเดี๋ยวติดตามขับสงนำกันระบุญคว,วาบุญสีข่ขืนไปทางบานเแล้วแบบใดจังไรนั่นขอติดตามขบสมด้เนนงเด้เป็นตลาดสานะเสาเนาะ๋ยวพนวานแล้วเส่าก,าากมุงเป็ี่น,นองตอนนี้กเจุเคง,งแล้ว โอเคพี่น้องเว้เนาะทางบนสลาวันกับไปซื้ออ่สินโมเนาะหรือว่าเนี่ยไปฝากกับน้องแช่้วก็พ่อหออกไปหลัดรถอยู่พโฟละ่ะถนนหนทางของพี่น้องเว้เนาะมีไฟสีหับประบุนไปแน่เนาะาฉิมีรถผ่านทั้งบ้านดวงสวรรค์หรือบอรถบ้านสะเลวหรือบอพี่นะ้องเว้เนาะนะนะ อ่าอา,อาจารย์นายกาพี่น้องเลยวุ้นช่วงนี้กะว่าวแบบว่าเกๆๆๆื้อก้าวในพี่น้องเพราะว่าสมองบ่กคอยทํางานมันแบบท,ท,ทื่อๆนะพี่น้องเพราะว่าวุ้นยังกินยาอยู่เนะาะอายังกินยาอ่ากระเพาะอยู่นะเนะาะประเทศไทยเบอร์วุ้นแบบเออเลิศนิดน,นึงเน,ะน,นาะจารย์กะขอโทษขออภัยพี่น้องในร้านที่หับฟังบ่กคอยเข้าใจปัญหนาเนาะนะ <laughs> พระชายพี่น้องเลยวุ้นสิบห้าปีพระน้องไปลัดรถนำกัน เนะาะพุ่นชีระรถส่วนบุคคลเนาะรถก่ายใชยทางอะไรพุ่นชีลองโบเบิงเอากระชายนไปน้ำบ่อรืรอว่าพุ่นสีมีรถผ่านไปทางบานชะแล้วบอหันะนะเนาะถ้ามีรถผ่านทางบานชะแล้วทุกๆคันเนะาะถ้าไปทางชายแดนนี่ต้องผ่านบานชะแล้วอยวูนะ่แล้วเนาะถ้าเงบนไปชายแดนที่ขอบเป็นผันเนาะชีโลงอยู่บานชะแล้วกันแหละพี่น้องเลยเดี๋ยวไปหาไปชม ไปลุนน้ากันวันนี้พี่น้องเลยเนาะก่อนเดินเดี๋ยวบนวันกินยาก่อนเดในช่องเดินทางเนาะอ่ะพี่น้งดดนองสด,ดน้องหิ้ลูกตุ้ติ้งไปนี่วันคือสิดีใจแห้งพี่น้องเลยเนาะตลาดวันนี้เนาะโอ้โหฝนยุดตกหรือล่ทับฟุ่นเมื่อนี้บ่ตกพี่น้องเลยเนาะแต่คือน,นี่ไปป่อยอยู่ทางนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ะคืมอยู่มีมีขึ้นบางส่วนทางนี้ก็ลงอยู่เนาะ ป่ะพี่น้องเลยขออนุญาตกินยาก่อนเนาะฮะมาเลยพี่น้องเลยอย่าเฝ้าโต๊ะห้ามกันเด้อฝนเด้อเนาะในทางบาบ,บุญหอดจุดหมายปลายทางก่อนด่าอย่าเฝ้าห้ามกันได้ถารถถ่าล่างเบรงรถเบรงล่างก่อนัานี้พี่น้องเลยเอาตอนนี้บราบุญอยู่จุดเซโปนเนาะตัวเมืองเซโปนพี่น้องเลยบาบ,บุญสีมาโนโบกร่องโบกรถเนาะส่วนบุคคลหรือว่าโบกรถท้ายซ้ายทางน,นันแหละเนาะ ้ามีรถโดยสารไปบุญก็ไป้ามีรถผูใจดีหาไปกับบุญก็ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวบุญทีลองโบกเบื้องพี่น้องเลยปรากัการแลกของมาบุญบุเคยเห็นจักเถื่อพี่น้องเลยเนาะแต่ให้ะได้จมันจําเป็นแล้วบาทนี้พี่น้องเลยเนาะสีลองโบกแล้วก็ามทางคนขับรถคนเบื้องว่นจึไปบ่ทางบานดงสอนสิผ่านทางใดบ่เนาะเดี๋ยวทีลองเดียวแล้วเอื่นบุญพี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องเลย ลงน้ำกันอ้อมีมาแล้วบอกพี่น้องเลยดูเป็นรถไ้ล่างบาดน่อสมอชีมีอยู่ขึ้นรถสิล้อสิบสองล้อสิแล้อดวบอพี่น้องเลยน้ำมันงไงอ้อนี เขาไม่รถกระบะเนาะบุญสิบ่เบิกบ่โบกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ากล้าขึ้นข้างหน้าน้เพิ่นเนาะอย่ยังขึ้นไม่ขึ้นนะพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นรถกระบะยังว่าคือแน่โอ้รถขันได้บอรถขันได้นี่ไป็นทรงเล็กกันนี่เนาะแก้เครื่องเต็มมาเลยบ่กล้าโบพี่น้องเอ้ย เฮ้ยปตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วพี่น้องเลยมีคนหับข่อยไปอยู่บ่พี่น้องเนาะถ้ามีมอดไส้พันในเสาวุ้นกิ่งเสาอยู่พี่น้องแต่ว่าคนมุมมีห้เสาแถวนี้โหคืออยู่แถวแกงข้ามวน แทงขมยนนี่คนมีรถจับให้เสาในต่งางชาติตัวทางฝรั่งฝรันนะ่งเนาะไปเขียนหน้ากายรักเศร้าเอาผู้ตามพาคนมีรถให้เสาพี่น้องแค่นี้โบมีเนาะพอจุดท่องเที่ยวเวลาคือทั้งนั้นพีอยู่เนาะแค่นี้นบาทนี่คือเวียนกายขอ,อยเจือเทือ มาลดด้วยซานก็นมีอยู่เนาะแต่ว่ามันออกไปแค่เศ้าทามันโอ้ยมามาทันชังงไปน,นออย่งุกงรถออกกันอ่อนอี่บาดเนาะเบ้าสาดนจงงเลย มีรถมาคชับผ่านไปสิบกว่าทีแล้วพี่น้องเลยยังเห็นรถอยู่รถตู้เดยวบ่อเนาะเสียงึ้นน้ำบ่ารถตู้เนาะ รถเวียดเนะานะ่เนาะไปใช้เลียเบียดได้นน่พี่เนาโไงรถเวียดถึงแล้วนะอเนอาะพเมื่อต้องเวียดเด้เออคักคักคักเห็นรถไปเวียดเนี่ยบวกรถไปพี่เนงง้ะอยู่ที่ว่าบชัยเอาไปนหรดอบ่ท้ามกีลาอยู่กูมีระบาด ไปบ่โอ้โดชูชานก็มาหักป่าพข่น้องไกไตยขนาดดชูชานยัมงมาหับพีน้องไฟไต้ได้รถไยนี่บ่ เป็คนคือผู้มใหม่หักเชีงขวัยัำได้แล้วทีละไทยกับพี่น่อยรถบลายนะเนี่ง อันนี้รถออกมาแต่อันนี้หัวใจเฮือนพ้นู่แถวนี้อันนี้ ผ่านไปสิบกวา่านาทีแล้ว เดี๋ยวสัต รถโบราณพี่น่อยเนาะมันเลยกคตรเชี่ยขัรถ้มาทันนึงอือจด,ดกาตทองโบราณใครตป็นต้องพี่บราณเดเด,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 ด ไปอยู่บ่เนาะไปอยู่บ่ไปอยู่บ่โอ้ข้าลูกน่อยไปซับโอ้ยไปก่อนเลยคุออยบ่ไกบาดเลย ดังรถตู้คารทเนอร์หรือว่าเนาะไงดี คนใจดีครับขอยอยูอ่ก็สัตว์อะไรกินอง ผานไปสิบกว่าที่ลเลยมึงคนหับกไปเลย มีแต่รถจักร ตัวใกล้วุ่นนับพันได้ประมาณห้าพันเอาวางสิบนาทีมาแล้วมาแล้วยี่สสองพันเปิดเก่งมาเนาะบาี้ผ่านมาบ่า เฮ yup. ้ยขี่น่อยมาสะดาลองบังการรถรถเวียดพี่น้องเลยรถเวียดเด้อเนี่ยแต่ก็ได้โอ้รถเวียดก็ไ่ได้สักรถเวียดก็มาจอด รถเบียดเด็กน้องพันบ้านน้องแช่แน่เป็นอย่างเพราะว่าหวันชะเล่วด้ตั้งแต่เรียนหุ้นชิลลองโบกลองโบกรถใหญ่แล,ล้วเป็นอย,ย,ย่างเด้อรถตู่เขาท่านเนอะ คอไปน้ำโบขอไปน้ำหนำครั้งแรกได้ขึ้นรถไงป้านี่พี่น้องเลยเออไปโบมามาฮับคันนี้ไอ,อโอ้ขอไปน้ำเนี่ยขอน้ำด้บ่งโไปสักครั้งโอ้รถบางไงบึงเนาะขึ้นตู้มันก็ได้นะพี่น้องเลย นอนเลยพอรถไฟเนี่ยน่อนฮะโอ้พี่นอ้องเลยเนาะใส่เวลาไปเครึ่งชั่วโมงเลยแดดก็เริ่มออกมากและะ้วป่นี้พี่น้องเลยฮอนและะน้วบ่ะเนี่ยวุ่นกันเลย อ่าเอาม้าเมื่อกี้พี่น้องเลยทางทัวไอ้แหละเราโทรมาเนาะอ่าโทรมาว่าอ่าสิลงมาหาประชันพี่น้องเลยที่เรกว่าล้มประชางสิขึ้นมาแต่ว่าชางยังข้าวเวียกยังเอางัวเลี้ยงงัวอยู่ยังพี่น้องเลยเนาะบุญกับหัวใจน้ำเพลินเลยว่ามันซ่าประมาณช่วงบ่ายชางจืดขึ้นมาว่าแต่โอ้ยพี่น้องเลยไอ เลยห่วยแหละเราสิลงมาหับบะบุญอยู่เซพปนเนาะอ่าเพิ่นไปเอาเงินน้ำนองแซ่เติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะเรเลยสินะม,มาหับบะบุญอยู่นี่ท่านบาบุญก็สิรอเพิ่นอยู่นี่นนนนล่ะสาพี่น้องเอ้ยเนาะคนลงมาก็ประมาณบ่ฮอดชงงงั่วโมงดอกเนะาะมัน30นาทีก็ฮอดละทีเนาะก็ประมาณ35กิโลนั่นแหละพี่น้องเนะอ้ยเนาะาบ่คันใดก็คันใดก็บ่าาบบมาพี่น้องเนะอ้ยเนาะอ่า พันได้ก็มาฮับพี่น้องเลยเมื่อกี้ทั้งลุงจันทร์ก็โทรหาอยู่เนาะโทรหาเป็นห่วงพี่น้องเลยนะ่าเราโทรถามว่าตื่นหรือเปล่า่นพี่น้องเยตื่นแล้วเนาะขอบใจทั้งลุงจันทร์เลยหลาย,ลายพี่น้องเลยโัวก็ได้ก็กรจอดพี่น้องเลยเนาะฮัลโหลผมเป็นยังพี่น้องเลยพี่น้องคอยตัวบีโพเปอร์อยู่นะพี่น้องเลยเนาะอ่ะาตัวนาตาบอกคอยเคลียร์ประเดก็คือโจรบ้าพี่นัง อา๋อาโอเคพี่น้องเลยเนาะนนี้จะรอถ่าทางพื่ไอ้แหละ,นะเนาะมันมาหอดจากงงง,งามพี่น้องเลยอ่าคลิปคลิปนี้บุญกฐาบรรยากาศการเดินทางให้ทางอวุญเบิงให้ทางเ,าเงห็นเ,เบาพี่น้องเลย,อ,อ,ยาเอาวุ่นอย่างเออเลอะให้ทางเอฟซีเบิงเนะาะไปโอเคเนาะขอลาจบคลิปเพียงนี้เพียงชะนีก,ก่อนพี่น้องเลยอาวุญว่าพิษว่าถึงเลพี่น้องอาวุญเป็อีอยังตอนนี้เนาะ เมายาพี่น้องเนาะเพราะว่ากินยาไปเมื่อกี้เนี่ยก็ห่าม็ดโผลเนาะหกม็ดเนาะตอนเช้าหกม็ดตอนตอนเที่ยงสามมิดตอนแลงหกม็ดพี่น้องเลยฮะคือว่ามือเนึ่งนี่ชิบชีม็ดบบบุญกินเนาะมันก็เลยเห็ให้มีอาการเออเลิศนะพี่น้องเลยเนาะสมองมาคอยทำงานปันใดเนาะอ่าโอ้ยบวกรถผู้สาวไปส่งนะใช่ปพี่น้องเลยเนาะโอ้ยผู้สาวก็ย่างรถคัวพี่น้องเลยโอ้ยเนาะอ่า เอาโอเคชาวพี่น้องเลยคลิปนี้จบเพียงสนมมิกนพอ่พอกันคลิปหน้าเดอ้อเนาะคัวอีละมาครับเราก็จะทายทำบรรยากาศพี่น้องเบิง่งคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจ,จบก่อนเนาะพอ่พอกันอยู่บ้านสะแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าเอาคลิปนี้ขอบขอคุณทุกคนวัตสกุลสกุลที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดมาพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ลาก่อนสบายดีและซอส,สดีวัตสกุลสกุลเด้อนะพี่น้องเด้ออ่ะ